สวัสดียามเย็นๆนะคะ วันนี้ก็มาทักทายกันยามเย็นๆ พาชมบรรยากาศ ยามเย็นๆนะคะ พระอาทิตย์กำลังลับฟ้านะคะ เดี๋ยวจะพาไปเดินชมบรรยากาศรอบๆนะคะ วันนี้พาชมมันพระอาทิตย์กำลังลับฟ้านะคะ ที่โคกหนองนาคุณตาสิงห์ของเรา ฝนตกมาติดต่อกันสามวันนะคะ แต่ว่าเมื่อวานนี้ตกมาปรอยๆนิดๆนะคะ สองสามวันก่อนนี่ตกอย่างหนักมาก แต่น้ำก็ยังไม่ไม่ขึ้น ไม่ไม่สูงเท่าที่ควรนะคะ ก็ยังแห้งอยู่ เพราะว่า ฝนทิ้งช่วงไปสี่ห้าเดือนนะคะ คือมาปรอยๆนะคะ แต่ว่ามันไม่พอที่จะแบบ เปียก ให้ชุ่มชื่นชุ่มฉ่ำนะคะ อันนี้ก็แบบ ตกมาเมื่อ วันก่อนนะคะ อย่างหนักกับวันถัดไป ก็ทำให้ต้นไม้ใบหญ้า มีความชุ่มชื่นนะคะ อันนี้ก็เป็น เอ่อ อะไรนะ กระทกลกนะคะ ภาษาอีสาน สวรสนะคะ เครือเขาแบบว่าโอ้ใหญ่มาก คลุมไปทั้งหมดเลยนะคะ ดูต้นของเขา เนี่ยค่ะลำต้นของเขา แบบ ใหญ่มาก แล้วก็ดีปรีนะคะ ดีปรีกำลังออกลูกเนี่ย ดกมากๆเลยนะคะ เนี่ยออกไปหลายชุดแล้วนะคะ เพื่อนให้มา เพื่อนดึงกิ่งมาประมาณสามสี่กิ่งแล้วก็มาชำนะคะนี่ ผลปรากฏว่าดกมากๆเลยนะคะ เพื่อนมาเขาภูมิใจมากๆ เพราะว่าเขาไปให้คนอื่นปลูกไม่ติดนะคะ ตายหมด เดี๋ยวเราโชคดีนะคะ ติดไปสองต้นแบบดกมากๆนะคะ รอบๆโพน จอมปลวกของเรานะคะ ก็จะปลูก ดอกสี่ทิศนะคะ ดูหนูขุดรอบๆเลยนะคะ อยู่กับธรรมชาตินะคะ ก็ไม่รู้จะทำอย่างไร ก็แบ่งปันกันไปนะคะ หญ้ามาเลเซียนี่แบบว่า งามมากๆเลยนะคะ เขาจะชอบร่มรำไรนะคะนี่ ดูค่ะ เอามาแค่กำเดียวนะคะ ไปถอนมาแบบมีรากนิดๆเราก็มาปักช่วงหน้าฝนนี่แบบโอ้โห ลามนะคะ สามปีกว่าแบบสุดยอดมากๆ บรรยากาศยูเคแลนด์น้องแลนโดทำอะไรนั่น น้องแลนโดนี่แบบชอบลงน้ำมากๆเลยนะคะ เวลาร้อนนี่ก็จะขึ้นลงขึ้นลงสระ พี่ๆก็นี่ค่ะ ล่าหนูกัน เห็นนั่งเฝ้ากันนานแล้วนะคะนี่ น้องโบโน่นี่เป็นความพยายามสูงมาก คือถ้าจะเอาอะไรนี่เขาต้องแบบ มีความอดทนนะคะ เฝ้าเป็นแบบหลายชั่วโมงก็ทำได้ ต้นไม้ก็พยายามจะปีนนะคะ พามาดูผึ้งนะคะผึ้ง รังผึ้งแบบใหญ่มากนะคะ อยู่ข้างล่างข้าง ต้นฉำฉาหรือต้นจามจุรีนะคะ รัง รังรังใหญ่มากค่ะ อยู่กับธรรมชาตินะคะเราก็ไม่ทำลายเขาเขาก็มาอาศัยอยู่ ตอนตกเย็นมาเขาจะกินน้ำหวานจากต้นฉำฉานะคะแบบเสียงดังมาก You okay boy? Hello darling. เฝ้ากันอยู่นี่แหละ น้องซันนี่ก็มานั่งข้างหลังพี่ ขุดดินก็โดนหน้านี่ม้อมเชียว แซนนั่นมันสิ ดูตรงนั้นนี่ เขาอันนี้ก็ตามพี่ดีเหลือเกินนี่ เขาอยู่ตรงไหนก็ตามไปให้กำลังใจเขา น้องโมโน่นี่มือล่ามือหนึ่งนะคะไวมาก น้องซันดี้ number two นะคะมือขวาของน้องโบโน่ น้องมารี มือซ้ายแบบ รอดแหล่ไม่รอดแหล่นะคะน้องเมเล่ ถ้าดีจะทีเหลวหน่อยแต่น้องแลนโดนี่ก็ สายพันธุ์เดียวกันกับน้องโบโน่นะคะน้องตัวเล็กแต่ว่าน้องก็จะแบบไวมากๆน้องชอบล่าเหมือนกันนะคะ บางทีได้นกได้อะไรมา อันนี้ก็เป็นมุมพักผ่อนของเรานะคะ ถ้าญาติพี่น้องมาก็ พอได้นั่ง ชมบรรยากาศใต้ร่มไม้ เย็นสบายนะคะ นะคะต้นก้ามปูหรือต้นจำฉาตอนตกเย็นมานะคะใบเขาจะหลับคือเขาจะหุบลงนะคะ พอ ตอนเช้าเริ่มมีแสงเขาก็จะเบ่งบานออกนะคะ เป็นอะไรที่น่าทึ่งมากๆนะคะธรรมชาตินี่ ธรรมชาตินี่สร้างสรรค์มากๆโอ้โหดอกสีทิศนี่สวยงามมากๆเลยนะคะ ดีใจมากๆที่นำมาปลูกนะคะก็ซื้อกับญาติพี่น้องเข้าไป สองสามร้อยนะคะก็ได้มาประมาณ หลายหัวนะคะก็มาฝังฝังไว้ทีนี้เขาก็แตก นะคะเขาก็แตกก็แยกหัวเหมือนแบบเหมือนหอมกระเทียมเลยนะคะดูของเงาเขา เมื่อวานนี้ก็ขุดให้ พี่เข้ามา รับกล้วยนะคะ สั่งกล้วยก็โพสต์ขายกล้วยเพราะกล้วยเรามีเยอะ พี่เขาก็มา เล่นมานั่งเล่นที่ นี่ค่ะมากินอาหารเที่ยงกัน เขามาเอากล้วยไปเครือหนึ่งนะคะ แล้วก็กล้วยหอมทองหวีหนึ่ง หวีใหญ่แล้วก็ นั่งกินข้าวนั่ง พูดคุยกันเนี่ยค่ะ ตรงมุมพักผ่อนของเรานะคะ แล้วก็ ก็เอาใบบัวบกเอาอะไรสารพัดไปให้เขานะคะ เขาก็ขอไปปลูก แล้วก็ขุดฟ้านสี่ทิศใบบัวบก แล้วก็ได้อย่างอื่นไปเยอะแยะนะคะ เนี่ยค่ะ ถ้ามาสวนนี้เราก็มีของฝากของอะไรให้นะคะ ถ้ามาชื่นชมมาเยี่ยมเยียนนะคะ เรามี อะไรเราก็แบ่งปันกันนะคะ นั้นก็ มุม นั่งชมบรรยากาศนั่งจิบกาแฟเล่นๆนะคะ จิบชากาแฟ เวลาทำงานเหนื่อยๆก็มานั่งตรงนี้นะคะ นั่งชมบรรยากาศเช้าๆนี้อากาศจะเย็นสบายนะคะ ตรงนี้ จะไม่โดน ยังไม่โดนแสงนะคะ ดูลูกงิ้วของเรา เริ่มแก่แล้วนะคะ เราก็จะเก็บเมล็ดพันธุ์แล้วก็ปลูก ต้นเขาก็เกิดเองนะคะ ดูเครือตำลึงค่ะ เครือตำลึงนี่แบบ ใหญ่มากๆเลยนะคะนี่ ไปได้มาจากที่บ้านข้างในบ้านคุณแม่นะคะ ก็มาฝังฝังไว้โอ้โห แบบเกิดเยอะมาก เดี๋ยวต้องแบบ ตัดขยายใหม่นะคะ เพราะว่าเขาขึ้นไปสูงเราเก็บไม่ได้ What's up boy What's up หมาบ้านฝั่งนู้นของทะเลาะกันนะคะ เด็กๆก็ตกใจ It's okay boy It's okay It's okay darling It's okay It's okay boy It's okay Lan Come on come and walk this way Come on Come on come this way ต้องพาน้องไป อีกฝั่งหนึ่งนะคะ ออกไปแล้วก็ นานไม่ยอมกลับมาจนมืดนะคะ ต้องให้อยู่ในสวนตอนนี้ก็ ปิดประตู Come on boy let's come this way Come on this way Come on what you got Come Good girl good boy Come on we got Let's see Good girl Sam good girl You got darling ฝั่งนู้นก็มันมีหนูนะคะ อันนี้หนูก็มากัดต้นกล้วยต้นนี้นะคะ แหว่งไปแบบ นี่ค่ะ อืม ภาษา ก็ดิ หืม พี่บอย ต้องหากิจกรรมให้ทำนะคะไม่งั้นเบื่อ โวยวาย เมื่อเช้าก็เอา ปุ๋ยคอกนะคะ กองตรงนี้ก็ไปใส่ กอไผ่เพราะว่า ฝนตกมาน้ำดินเขาชุ่มนะคะ ก็ไปใส่แล้วหน่อเขาก็เริ่มออกมาเยอะนะคะ นะคะก็ขนจากตรงนี้ก็ไปซื้อมากองกองไว้นะคะ แล้วก็ ขนวันละ สี่ห้ารถนะคะวันไหนขยันก็ขนได้เยอะวันไหนขยันน้อยก็ได้น้อยวันไหนขี้เกียจก็ไม่ได้ทำนะคะ นะคะก็แบบ คือเรามันอยู่นี้เป็นโลกโซเชียลนะคะถ้าเราจะขายอะไรแล้วก็โพสต์ใน Facebook ใน แอปต่างๆเราก็ได้ขายนะคะก็เป็นรายได้ เมื่อวานก็ขายได้ร้อยเจ็ดสิบบาทนะคะ ขายกล้วย ก็ขายไม่แพงนะคะหวีหนึ่งหวีเล็กก็ประมาณยี่สิบห้าสามสิบบาท เพราะว่าเราทำแบบใส่ใจทุกขั้นตอนนะคะ แล้วก็มีมาดาม เขามาอุดหนุนเขาจองไว้สองเครือนะคะเครือหนึ่งก็สิบสองหวีก็แล้วก็อีกเครือหนึ่งก็ สิบสี่หรือสิบห้าหวีนะคะ ก็จองไว้ให้เขาดูค่ะ หน่อไม้ กำลังเมื่อเช้านี้เอาน้ำมาเปิดใส่นะคะให้ชุ่มเลยเพราะว่าเอาขี้วัวมาใส่แล้วพรุ่งนี้ก็จะหุงฟางนะคะ นะคะ หน่อไม้เริ่มแทงขึ้นมาเยอะมากเลยนะคะ ถ้าเขาได้น้ำเขาก็จะแบบว่า แทง มาให้กินกอนี้บางทีก็เป็นสิบนะคะนี่ ดูค่ะ ก็พอได้กินนะคะ ก็ทำตัด สองหน่อเมื่อวานนี้ หน่อไม้ซางหมุนนะคะหน่อใหญ่มากก็ทำน้ำ หน่อไม้ดองนะคะหนูปลูกยางนาข้างๆ ไผ่ซางหมุนนะคะ ก็มาลุ้นนะคะว่าจะเป็นยังไง เดี๋ยวเขาก็คงเติบโตนะคะ ค่ะบรรยากาศยามเย็นๆนะคะที่โคกหนองนาคุณตาสิงห์ของเรา ความสุขความภูมิใจได้กลับมาปรับเปลี่ยนพื้นที่นะคะ ดู ใบไม้นี่ สามปี จะย่างเข้าปีที่สี่วันที่ สิ้นเดือนเมษายนนี้นะคะ เราขุดสระวันที่สิบหกนะคะ วันที่สิบหกเมษาก็ เราขุดวันแรกสิบหกเมษาก็จะครบสี่ปีพอดีนะคะถ้านับจากวันวันแรกที่ขุด จะวางไว้ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวก็จะมาพรุ่งนี้ก็จะเปิดสปริงเกอร์เพราะว่า เราจะเปิดตอนเช้าเพราะว่าเราใช้โซลาร์เซลล์นะคะเราก็ปั๊มน้ำขึ้นไปแล้วก็ เปิดรถ แต่ว่าถ้าคืนนี้ ฝนตกมาก็ ไม่ต้องเปิดสปริงเกอร์นะคะ ก็ภาวนาให้ตกมาแรงๆนี่ค่ะ กอนี้ก็แบบว่า กำลังแทงยอดแทงหน่อออกมานะคะ ก็มีอยู่สี่กอนะคะไผ่กิมซุง กฐินเทพาก็ปลูกแข่งกันเลยนะคะกฐินเทพานี่ปลูกทีหลังแต่ว่า แต่ว่าโตไวมากๆนะ นะคะบรรยากาศ เดินชมสวนชมอะไรไปก็มีความสุขนะคะ สระลูกเล็กของเราตรงหัวมุมนี้ก็ น้ำไม่เคยแห้งนะคะตรงนี้ นี่ก็อีกกอหนึ่งนะคะ ดูค่ะ ไม่ได้จริงๆมันต้องตัดสางนะแต่ไม่ไม่ได้ตัดสางสักที งานเยอะมากในสวน นะคะก็ ปลูกยางนาข้างๆไปเลยนะคะสมอ หรือบักสมอนะคะ ต้นโมง นะคะก็ปลูกผสมผสานกันไปนะคะ เด็กๆโอ้โหเล่นกันรุนแรงมาก อุ้ย careful darling be gentle ก็ be careful darling พี่ก็ตัวใหญ่เหลือเกิน น้องตัวเล็กยิ่งขาหลุด สะโพกหลุดอยู่ น้องก็มึนๆเลย อืม นี่แหละค่ะ ความสุขของเด็กๆก็ดีกว่าปล่อยให้ไปเล่นข้างนอกนะคะเพราะว่ามืดเริ่มจะมืดแล้ว อุ้ย อืมดู ตัวเล็กนะครับจิ๋วแต่แจ๋วมากๆ อืม ไม่ได้กลัวพี่เลยนะ นี่แค่บอย น้องโบก็แบบชอบหาหนู ในรถในเรือ อุ้ย น้องแซนนี่อยากออกข้างนอกมากๆนะคะ ก็พาชมบรรยากาศยามเย็นๆนะคะ เอาบรรยากาศยามเย็นๆมาฝากที่โคกหนองนาคุณตาสิงห์ของเรา ผลผลิตทุกอย่างก็ ออกมาให้ได้กินนะคะ นี่แหละค่ะกลับมา ทำโคกหนองนาปลูกอยู่ปลูกกินนะคะชอบอะไรก็ปลูกกันนั้น ดู กล้วยแดงกล้วยนาคยักษ์ทองผาภูมิของเรานะคะลูกใหญ่มาก อร่อยมากๆนะคะชอบมากๆเลยเพราะว่าเวลาเขาสุกนี่แบบรสชาติเหมือนน้ำผึ้งเลยนะคะ จะหอมแล้วก็ อมน้ำผึ้ง นั่นแหละค่ะ ฝรั่งกิมจูนี่ก็แบบ ออกดอกเยอะมากนะคะ อันนี้ก็ลูกเต็มต้นเลยนะคะ อันนี้ก็ว่าจะห่อก็ลืมห่อ ค่ะสับปะรดก็ ปลูกไว้สิบกว่าต้นนะคะพอได้กิน โอ้ดู ปลีกล้วยนะคะลืมเก็บ มีทั้งหมดหนึ่งสอง หกหวีนะคะ ปลีกล้วยเดี๋ยวพรุ่งนี้จะทำแบบ หมกปลีกล้วยนะคะ หรือไม่ก็แกงอ่อมปลีกล้วย ใส่ใบชะพลูด้วยนะคะอือหือ แซ่บมากๆ กล้วยของเราผลผลิตนี้ เยอะมากๆนะคะกินแทบไม่ทันนี่ต้อง แบ่งขายนะคะ เพราะว่าแจกก็แจกไปเยอะแล้วนะคะ อันนี้เราก็แบ่งขายบ้าง ดูวันนี้ พระจันทร์สวยมากเลยนะคะ พรุ่งนี้ก็เป็นวันพระนะคะ พรุ่งนี้เขาก็จะมีการแห่ พระแบบสรงน้ำพระนะคะเนื่องจากวันสงกรานต์ ดูค่ะ เหมือนกระต่ายเลยนะคะดู พระจันทร์ สวยงามมากๆนะคะ นี่แหละค่ะอยู่กับธรรมชาติ ธรรมชาติสวยงามเสมอนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะ ที่เป็นกำลังใจให้ช่อง YouTube โคกหนองนาคุณตาสิงห์ของเรานะคะ ก็เป็นการนำเสนอแบบชีวิตการทำสวนทำโคกหนองนานะคะ หากเรา มีใจรักลงมือทำนะคะทุกอย่างก็สำเร็จได้ เพราะฉะนั้น เราไม่ต้องกลัวนะคะว่า คนนั้นบอกคนนี้บอกจะไม่สำเร็จนะคะมันสำเร็จแน่นอนค่ะปลูกวันละต้นสองต้น ไม่มีอะไรที่ เราลงมือทำแล้วจะไม่สำเร็จนะคะขอเป็นกำลังใจให้ทุกคน เพราะว่า ทุกอย่าง เอ่อ เราสามารถ ที่จะพัฒนาตัวเองนะคะ ปรับปรุงไปเรื่อยๆ ไม่มีอะไร perfect แต่ก็ไม่มีอะไรที่เราทำไม่ได้นะคะ เพราะว่ามนุษย์เรานี้แบบมหัศจรรย์นะคะ ถ้าเราอยากจะทำอะไร เรามีใจรัก เรามีความมุ่งมั่น เราลงมือทำ มันสำเร็จแน่นอนค่ะ มันไม่ได้แบบว่า มี ยากเหมือนทำเลขคณิตศาสตร์สูตรนั้นสูตรนี้นะคะ เราแค่ ลงมือทำปรับเปลี่ยน แล้วก็เรียนรู้ในแต่ละวันนะคะ เดี๋ยวเราก็จะสำเร็จเอง ตอนนี้เราก็ ถึงว่า ถึงขั้นแบบ ไม่ได้ว่าสำเร็จร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ เราก็ยังแบบ ต้องซื้อของซื้อนั่นซื้อนี่นะคะ แต่ว่าเราไม่ได้ซื้อทั้งหมด เรา กินอยู่ในสวน กลับมาทำโคกหนองนา เราไม่ได้ว่าเรา จะไม่ซื้อนะคะ เราก็มีซื้อบ้าง ก็ ลดรายจ่ายนะคะ เราไม่ได้ซื้อทั้งหมด ลดรายจ่ายแล้วก็มีรายได้บ้างอะไรอย่างนี้ แต่ที่แน่ๆเราได้ความสุขและได้อาหารที่ปลอดภัยนะคะ เราก็พยายามปรับปรุงเรียนรู้กันไปนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามค่ะ วันนี้ก็สวัสดีค่ะ